วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปเป็นเล่าประสบการณ์การมาอยู่ออสเตรเลียครั้งแรกนะครับ ว่าเป็นยังไงมาได้ยังไงด้วยวีซ่าอะไร และผมมาตั้งแต่ปีไหนนะครับ สวัสดีครับผมตีนะครับ ก็หายหน้าหายตากันไปนานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมทำงาน 2 ที่นะครับ แล้วก็ติดเรียนด้วยนะครับ ก็เลยจะยุ่งๆหน่อย ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าเป็นประสบการณ์ของผมนะครับ ที่มาอยู่ออสเตรเลียนะครับ ว่ามายังไงมาตั้งแต่เมื่อไหร่และมาด้วยวีซ่าอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเลยผมต้องบอกว่าผมจบม.6 มาจากดอนเมืองทหารกับบำรุงนะครับ ตอนนั้นผมอายุ 18 ปีพอดี แล้วผมก็ได้มาอยู่ออสเตรเลียกับแม่นะครับ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพอดีครับว่าอยากจะเข้ามหาลัยกับเพื่อนครับ แต่ก็ไม่ได้ไปนะครับ ไม่ได้เข้า ถือว่าเป็นความโชคร้ายนะครับ ที่ไม่ได้เรียนต่อมหาลัยที่ไทยนะครับ แต่ก็มีความโชคดีอยู่ก็คือได้มาอยู่เมืองนอกกับแม่นะครับ ตอนนั้นผมมาเมื่อปี 2012 นะครับ ผมมาด้วยวีซ่าเป็นติดตามแม่นะครับ เพราะว่าแม่ผมแต่งงานกับพ่อฝรั่งชาวออสเตรเลียนะครับ ก็เป็นวีซ่าติดตามครับ 101 หรือ 102 เนี่ยครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันครับ <laughs> ถ้าเพื่อนๆรู้ก็บอกด้วยนะครับ เพราะว่ามันตอนนี้ 9 ปีแล้วนะครับ นานมากแล้วครับ ก็คือว่าผมมาตอนแรกก็ภาษาไม่ได้เลย ฟังไม่ได้ อ่านไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็รู้สึกว่าเซ็งครับ แทบจะร้องไห้ตลอดเลยครับช่วงนั้น ตอนนั้นภาษาไม่ได้เลย อยู่มา 9 ปีแล้วครับ ภาษาก็ยังไม่ได้เลย <laughs> ไม่ใช่นะครับ ก็พอได้นิดหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเรียนต่อ Certificate 3 นะครับ เกี่ยวกับ Individual Support and Disability นะครับ ก็เป็นดูแลคนแก่แล้วก็คนพิการนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็ที่ผมเรียนอยู่ช่วงนี้ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่กลับมาเรื่องแรกก่อนว่าผมมาตั้งแต่ปี 2012 นะครับ ผมมาเรียนที่ TAFE ที่แคนส์นะครับ ที่ TAFE แล้วก็เรียนภาษาช่วงนั้นลำบากมากเลยครับ เพราะว่าต้องปั่นจักรยานไปเรียนนะครับ เพราะว่ามาช่วงแรกๆก็ฟังไม่ได้พูดกับเขาไม่รู้เรื่องครับ จะขึ้นรถบัสทีนี้ก็ลำบากครับ ช่วงนั้น <laughs> สมัยก่อน ก็คิดแล้วก็ขำดีเหมือนกันครับ แต่พอได้เราไปเรียนนะครับ ได้ไปเจอเพื่อนเราก็รู้สึกว่ามันก็อยู่ได้เหมือนกัน มันก็ได้ไม่เหงาเหมือนตอนที่มาใหม่ๆ ช่วง 2 เดือนแรกนะครับ โอ้โห แทบจะร้องไห้ทุกคืนเลยตอนนั้น เพราะคิดถึงเพื่อนที่ไทยมาก ก็มาเรียนที่ TAFE นะครับ เรียนภาษาอังกฤษก็เรียนไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งผมก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ เจอเพื่อนคนไทย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนคนไทยอายุมากกว่าเราปี 2 ปี แต่ว่ามีงานทำมีรถขับแล้ว แล้วก็มาเรียนด้วย ผมก็รู้สึกว่า มันจุดประกายครับ จากที่ว่าอยู่ไปวันๆเรียนไปก็เที่ยวไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอได้เห็นเพื่อนเขาเริ่มมีรถมีงานทำมันก็เปลี่ยนความคิดผมเลยครับว่าเออเราต้องหางานทำแล้วนะ เพื่อจะได้มีตังค์ เพราะว่าตอนนั้นที่ผมเรียน TAFE ผมก็เอาแค่เหรียญดอล2ดอล3ดอลไปซื้อน้ำอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เพื่อนเขามีแบงค์20แบงค์50มาโรงเรียนนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเออ มันถึงเวลาละที่เราต้องไปหางานทำเพราะเหมือนสไตล์ฝรั่งครับเขาก็จะสอนให้ลูก หางานทำตั้งแต่ high school อะไรเงี้ยครับ ผมก็ไปเริ่มทำงานล้างจานนะครับ เป็น ล้างจานที่ร้านอาหารไทยนะครับ ก็ผมไปล้างจาน ได้ชั่วโมงละ 10 ดอลครับ ตอนนั้นถือว่าเยอะมากแล้วสำหรับผม เพราะว่า 1 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับ เท่ากับ 27-28 บาทไทยเลยนะครับ ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าเยอะมากแล้ว และผมก็ทำงานเก็บเงิน แล้วผมก็ไป เที่ยวที่ไทยนะครับ ช่วงปีใหม่หรือว่าสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปหาเพื่อนทีนึงช่วงปีใหม่เพราะเพื่อนก็จะหยุดปิดเทอมนะครับ ช่วงนั้นก็ ทำงานเก็บเงินไปเที่ยวหาเพื่อน ก็เป็นเรื่องราวของผมคร่าวๆนะครับ เรียนจบภาษาที่ TAFE นะครับ เป็น Certificate 2 เป็นพูดเกี่ยวกับผู้สื่อสารอะไรเงี้ยครับ ก็พอจบแล้วผมก็ไม่ได้ไปเรียนต่อนะครับ จริงๆก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเออทำงานแล้วได้เงินมันเห็นเงินมากกว่า ก็เลยไม่ได้ไปเรียนต่อนะครับ คือจริงๆเราก็จะไปเรียนแยกเป็นสายเป็นสายว่าเราจะไปเรียนอะไรก็ได้นะครับ ว่าจะเป็น engineer เป็นช่างไฟเป็น อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมไม่ได้ไปต่อครับ ผมก็แค่เอาพออ่านออกเขียนได้นะครับ แล้วก็ได้มาทำงาน แล้วก็ทำงานยาวมาตลอดจนถึงตอนนี้เลยครับ ผมก็ทำอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ เป็น catering นะครับ เกี่ยวกับในครัวครับ เป็นจัดของเป็น customer service นะครับ เสิร์ฟอาหาร แล้วก็เป็นเตรียมของล้างจานอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ได้งานปัจจุบันนี้ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เป็นประสบการณ์ผมคร่าวๆนะครับ ผมเล่าแบบสั้นๆให้ฟังว่า มาทำงานยังได้ยังไงมา วีซ่าได้ยังไง มาเมื่อไหร่ตอนไหน แล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่มีโอกาสได้มา หรือว่าใครที่คิดอยากจะมาเมืองนอกนะครับ ก็ลองมาดูครับ เพราะว่าเราจะได้ อะไรใหม่ๆ แล้วก็ถ้ามาทำงานเก็บเงินก็ถือว่าดีครับ เพราะว่ามันคุณภาพชีวิตดีกว่านะครับ ผมก็แค่อยากจะฝาก ไว้ประมาณเท่านี้คร่าวๆนะครับ ก็ยังไงอยากจะฟังเรื่องเล่าจากผม หรือว่าจะให้ผมมาเล่าเกี่ยวกับอะไรก็บอกได้นะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปเล่าประสบการณ์คร่าวๆนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปอะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ